ผื่นแพ้ยาต่างจากผื่นชนิดอื่นอย่างไร ผื่นแต่ละชนิดดูแลรักษาต่างกันหรือไม่ แล้วเราจะป้องกันได้อย่างไร ต่อไปนี้คือข้อเท็จจริงและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับอาจารย์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่ภาควิชาตจวิทยา คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล
ผื่นแพ้ยาเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่รุนแรงแต่ประมาณสัก 2% ของคนไข้แพ้ยาทั้งหมดเป็นผื่นแพ้ยาชนิดรุนแรงอาจจะทำให้เกิดความผิดปกติของระบบอื่นๆของร่างกายเช่นอาจจะมีตับอักเสบหรือมีไตผิดปกติและในคนที่เป็นมากๆเนี่ยก็คือเสียชีวิตได้ค่ะ
อาจารย์อธิบายให้เข้าใจถึงคำว่าผื่นแพ้
ผื่นแพ้เนี่ยมีได้หลายแบบ อันแรกคือผื่นแพ้สัมผัสเกิดจากเราไปแพ้สารที่มาสัมผัสกับร่างกายเรา เช่นช่างก่อสร้างเนี่ยโดนปูนที่มือแล้วก็เกิดผื่นที่มือ อันที่2ผื่นภูมิแพ้ผิวหนังก็จะเป็นอีกโรคหนึ่ง คนไข้ก็จะมีประวัติแพ้อากาศหรือมีประวัติหอบหืดไม่ว่าจะเป็นในคนไข้เองหรือว่าคนในครอบครัว ซึ่งถ้าเป็นผื่นแพ้สัมผัสตำแหน่งก็จะขึ้นตรงที่เราโดนสารที่เป็นสาเหตุ ถ้าเป็นผื่นภูมิแพ้ผิวหนังเนี่ยผู้ใหญ่ผื่นก็จะเป็นตามคอข้อพับแขนข้อพับขา ถ้าเด็กก็จะเป็นตรงข้อศอกด้านนอกตามอายุ แล้วก็จะมีประวัติครอบครัวหรือมีประวัติภูมิแพ้มาร่วมด้วย แล้วก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งเป็นผื่นแพ้ยา ไม่ว่าจะเป็นยากินหรือว่าเป็นยาฉีดผื่นก็จะขึ้นส่วนใหญ่จะขึ้นทั่วตัว แล้วก็มามีประวัติได้รับยามาก่อนที่จะมีผื่น
ผื่นแต่ละแบบก็มีแนวทางรักษาที่แตกต่างกัน
คือถ้าเป็นผื่นแพ้สัมผัสเราก็ต้องหลีกเลี่ยง แต่ว่าก็ต้องวินิจฉัยให้แน่นอนก่อนว่าแพ้สารไหน ถ้าเป็นผื่นภูมิแพ้ผิวหนังตัวทั่วไปเราจะแนะนำให้คนไข้ทาครีมบำรุงผิว เคลือบผิวไว้ให้มีแข็งแรงขึ้น โอกาสที่จะถูกกระตุ้นจากสิ่งระคายเคืองภายนอกลดลง และถ้ามีผื่นก็คือทายาหลีกเลี่ยงสารที่แพ้
ส่วนถ้าเป็นผื่นแพ้ยาแก้ได้ด้วยการหยุดยา
ถ้าเกิดเป็นผื่นแพ้ยาก็ต้องหยุดยาที่เป็นสาเหตุโดยทันที ถ้ากินต่อเนื่องไปเนี่ยอาการจะรุนแรงกำเริบมากขึ้นได้
ผื่นแพ้ยาฟังดูแล้วอาจจะเหมือนไม่รุนแรงแต่ในสถานการณ์จริงแพทย์ยังมีความเป็นห่วง
จริงๆผื่นแพ้ยาเป็นได้ทั้งตัว แต่ตำแหน่งสำคัญที่ถ้ามีอาการที่บริเวณนี้เนี่ยจะมีโอกาสเป็นผื่นแพ้ยารุนแรง ก็คือระคายเคืองตา ตาเจ็บ มีน้ำตาไหล มีปากเจ็บ มีแผลในปาก แล้วก็มีแผลที่อวัยวะเพศ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามีผื่นบวกกับมีอาการเจ็บตาเจ็บปาก มีแผลที่อวัยวะเพศเนี่ยให้รีบหยุดยาทันทีแล้วมาพบแพทย์
แล้วเราจะแยกแยะผื่นแพ้ยาจากผื่นอื่นๆด้วยการสังเกตได้ไหมครับ
คือผื่นแพ้ยาจริงๆมีหลายแบบ ทานยาเข้าไปประมาณสัก 20 นาทีถึงชั่วโมง 2 ชั่วโมงแล้วมีผื่น อันนี้กลุ่มที่ 1 แต่จริงๆผื่นแพ้ยาที่เจอเยอะที่สุดเลยเนี่ยจะเป็นผื่นที่หน้าตาเหมือนไข้ออกผื่น ก็คือเป็นผื่นแดงๆ จุดเล็กๆ กระจายขึ้นทั่วตัว บางคนอาจจะมีอาการปวดเมื่อยตามตัว มีไข้อะไรนำมาก่อน ส่วนใหญ่แล้วผื่นอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นภายในวันแรก ถ้าไม่เคยได้ยามาก่อนเลย ได้ครั้งแรกเนี่ยผื่นจะขึ้นภายในประมาณสัก 1-3 สัปดาห์ หลังจากได้ยานั้น ดังนั้นเนี่ยคนไข้ส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะคิดว่าไม่ใช่จากยานี้หรอกเพราะทานมานานแล้ว แต่จริงๆมันก็ยังเป็นสาเหตุได้ ถ้าเกิดว่ามีผื่นขึ้นมาตามตัวทั่วตัวเนี่ย ถ้ามียาที่เพิ่งได้รับมาเนี่ยแนะนำให้หยุดยาค่ะ แล้วเอายาทั้งหมดเนี่ยไปให้แพทย์วินิจฉัยว่าตกลงผื่นเนี่ยเกิดจากอะไรกันแน่
และผื่นแพ้ยาขึ้นบริเวณไหนได้บ้างครับ
จริงๆผื่นแพ้ยามันมีหลายแบบ ผื่นแพ้ยาจะมีเป็นลมพิษก็ได้ หรือเป็นไข้ออกผื่น หรืออาจจะมีตุ่มหนอง มีตุ่มน้ำก็ได้ แต่ส่วนใหญ่มักจะขึ้นบริเวณเกือบทั้งตัว ถ้าจะแตกต่างไปจากผื่นภูมิแพ้ผิวหนังหรือผื่นแพ้สัมผัส ซึ่งผื่นแพ้สัมผัสหรือผื่นภูมิแพ้ผิวหนังเนี่ยส่วนใหญ่คนไข้มักจะมีเป็นๆหายๆมานานแล้ว ขณะที่ผื่นแพ้ยาเนี่ยคือเป็นผื่นที่ไม่เคยเป็นเลย อยู่ๆก็มีผื่นเห่อขึ้นมา
คนกลุ่มไหนครับที่เสี่ยงจะเป็นผื่นแพ้ยา
กินยาเป็นครั้งแรกไม่มีใครบอกได้ว่าคนไหนจะแพ้แต่จะมีบางกลุ่มมีโอกาสแพ้ยาได้มากกว่าคนอื่นเช่นคนไข้ที่แพ้ยาหลายตัวคนไข้ที่มีกรรมพันธุ์บางอย่างหรือคนไข้ที่มีภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่องก็จะมีโอกาสเป็นผื่นแพ้ยามากกว่าคนอื่นสำหรับตัวยาเนี่ยบางชนิดก็จะมีโอกาสแพ้ได้มากกว่ากลุ่มอื่นเช่นยาปฏิชีวนะโดยเฉพาะกลุ่มซัลฟาแล้วก็พวกยากันชักนะคะยาต้านไวรัสยาลดอาการอักเสบก็จะเป็นยาที่มีรายงานว่าทำให้เกิดการแพ้ได้บ่อยกว่ายากลุ่มอื่นๆ
อาจารย์แนะนำสำหรับคนที่แพ้ยา
คนไข้คนไหนที่ได้รับการวินิจฉัยแล้วล่ะว่าเป็นผื่นแพ้ยาแพทย์ก็จะบอกว่ายาเนี่ยเป็นยาอะไรส่วนใหญ่แล้วเนี่ยโรงพยาบาลก็จะให้เขาเรียกว่าบัตรแพ้ยาซึ่งในบัตรเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ว่าวันที่เกิดเหตุยาที่เป็นสงสัยว่าเป็นสาเหตุแล้วก็ลักษณะผื่นที่เกิดขึ้นก็แนะนำว่าให้เก็บบัตรนี้ไว้กับตัวถ่ายรูปอะไรเงี้ยเก็บไว้ให้แจ้งแพทย์ทุกครั้งว่าเราแพ้ยาชนิดนี้แพทย์ก็จะเป็นคนพิจารณาให้ยาที่ทำให้ไม่มีโอกาสแพ้ข้ามกลุ่มกัน
ดังนั้นเมื่อเข้าใจความเสี่ยงการหลีกเลี่ยงและป้องกันก็ทำได้ง่ายขึ้น
ถ้าเราให้ข้อมูลกับแพทย์ว่าเราแพ้ยาตัวไหนเนี่ยก็จะสามารถป้องกันในการแพ้ยาซ้ำได้ซึ่งอันนี้สำคัญมากเพราะว่าการที่แพ้ยาซ้ำเนี่ยบางทีเนี่ยอาจจะรุนแรงกว่าการแพ้ยาครั้งแรกอาจจะทำให้ถึงแก่ชีวิตหรือทำให้เกิดผลข้างเคียงอื่นๆตามมา
ความชะล่าใจอาจทำให้เรื่องที่แก้ไขได้บานปลายจนเกินเยียวยานะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์
ชัวร์ก่อนแชร์ ไม่เช็คอย่าชัวร์ ไม่ชัวร์อย่าแชร์ เพราะทุกการแชร์ เราต้องรับผิดชอบ
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม